มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ราชกิจจาเผยแพร่ประกาศขยายเวลาประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน ทั่วราชอาณาจักรคราวที่ 5 วันที่ 28 สิงหาคมนะคะ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ เรื่องการขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในเขต ท้องที่ทั่วราชอาณาจักรคราวที่ 5 ตามที่ได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรตั้งแต่วันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2563 และได้ขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินคราวที่ 4 ออกไปจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม พ.ศ. 2563 นั้น โดยที่รัฐบาลตระหนักถึงความจำเป็นที่ต้องผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 นะคะ เพื่อให้บรรดาสถานที่กิจการหรือว่ากิจกรรมที่อาจจะมีความเสี่ยงสูง ต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สามารถเปิดดำเนินการได้ และได้ดำเนินการผ่อนคลายมาตรการต่างๆ อย่างค่อยเป็นค่อยไปอย่างต่อเนื่องนะคะ เช่นการให้เปิดโรงเรียน สถาบันการศึกษา และก็สถาบันกวดวิชาแบบครบจำนวน ครบห้องเรียน ครบชั้นเรียน แล้วก็จัดการประชุม การอบรม การสัมมนาหรือว่าการแข่งขันกีฬา และการขนส่งสาธารณะทางนี้ ภายใต้มาตรการที่จำเป็นเพื่อป้องกันและก็ควบคุมการระบาดของโรค แต่ว่าการผ่อนคลายมาตรการต่างๆนั้น ดังกล่าวทำให้ประชาชนจำนวนมากขาดความระมัดระวัง เช่น ที่เคยปฏิบัติตัวมานะคะ ซึ่งมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะเกิดการติดเชื้อแบบกลุ่มก้อน จนกลายเป็นการระบาดในวงกว้างต่อไปดังที่เกิดขึ้นนะคะ ในหลายประเทศนอกจากนี้ผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักร ทั้งที่เป็นคนไทยแล้วก็คนต่างชาติยังคงเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง และการผลิตวัคซีนป้องกันโรคก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ จึงยังมีความจำเป็นต้องกำหนดให้พนักงานเจ้าหน้าที่ควบคุมดูแลกลุ่มบุคคลสถานที่กิจการ และกิจกรรมดังกล่าวให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับการในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ทางนี้นะคะเพื่อความมั่นคงทางปลอดภัยทางด้านสาธารณสุขของประเทศนะคะ และป้องกันมิให้เกิดการระบาดระลอกใหม่อีก ที่อาจจะมีความรุนแรงและสร้างความเสียหายให้แก่ระบบเศรษฐกิจและก็สังคมของประเทศในระลอกที่ 2 ดังที่เกิดขึ้น ดังในหลายประเทศทั่วโลกนะคะ จึงมีความจำเป็นต้องขยายระยะเวลาการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักร ออกไปอีกคราวหนึ่ง เพื่อให้เกิดการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินดังกล่าวเป็นไป โดยมีเอกภาพมีประสิทธิภาพรวดเร็วทันต่อสถานการณ์ โดยมุ่งรักษาไว้ซึ่งความปลอดภัยในด้านสุขภาพและก็ชีวิตของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา 5 แห่งพระราชกำหนดการบริหาร ราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 นายกรัฐมนตรี โดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีตามมติ เมื่อวันที่ 25 สิงหาคม พ.ศ. 2563 จึงให้ขยายระยะเวลาการใช้บังคับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในทุกเขตท้องที่ทั่วราชอาณาจักรออกไปอีกคราวหนึ่ง สำหรับประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ยังคงมีผลใช้บังคับต่อไปควบคู่กัน ทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน พ.ศ. 2563 จนถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2563 ประกาศณวันที่ 28 สิงหาคม พ.ศ. 2563 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณราชกิจจานุเบกษาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ